โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำพูดมีผลกับความสำเร็จยังไงบ้างไปดูกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำพูดมีผลกับความสำเร็จยังไงบ้างไปดูกัน โอเคอ่ะแมนแต่เองแบมือมานะโอเคอ่ะ เดี๋ยวเออเองทำตามที่พี่บอกนะเองทิ้งเลย อ่ะโอเคอ่ะแบมือไป โอเคนะ อ่ะ เออเดี๋ยวเองพยายามทิ้ง พยายามทิ้ง อ่ะโอเค อันนี้เราเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยบางคนบอกว่าอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จผมจะพยายามทำให้ได้ผมจะพยายามทำให้สำเร็จคุณจะเห็นเลยว่าพอคุณบอกว่าพยายามมันจะมีความลังเลมีความคิดแล้วคิดอีกแล้วเวลาทำมันจะทำแบบไม่ได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอผมบอกน้องเขาว่าให้ทิ้งเลยจะสังเกตเห็นเลยว่าพอบอกว่าทิ้งเลยคือเขาทิ้งปล่อยมือไม่ต้องย่อตัวไม่ต้องค่อยๆเลยความหมายก็คือถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่าอยากจะทำอะไรบางอย่างให้ประสบความสำเร็จคุณห้ามมีความลังเลอยู่ในหัวใจห้ามพูดคำว่าพยายามเด็ดขาดคำว่าพยายามคือการปฏิเสธความสำเร็จโดยที่คุณไม่รู้ตัว